ได้แล้ว ต้นมะกอกค่ะ เพื่อนๆ พัดลมอย่างเดียว ถ้าไม่เปิดพัดลมก็อยู่ไม่ได้ค่ะร้อนจัด ร้อนมากๆเลยนะคะ กองเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ทำงานแล้วไม่ทำไม่ได้แล้ว กองเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย สองลูก จะเข้าบ้านแล้วทำงานแล้วนะ วันนี้ ห้าใบค่ะใช้ห้าใบต่อครั้งนะคะ ก็ กลับบ้านแล้วจ้า ได้แล้ว ทำงานแล้วไม่ทำไม่ได้แล้ว ได้มาละได้มา ได้มาแล้ว ห้าใบค่ะใช้ห้าใบต่อครั้งนะคะ ก็ได้มาละได้มา ได้มาแล้ว ปลูกไว้ข้างๆ เข้าบ้านแล้ว ต้นมะกอก ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีหน้าอยู่ข้างๆ จะกลับบ้านแล้ว ขากลับนี่แดดส่องค่ะแดดขึ้นสูง น่าเดินไปแป๊บเดียวนะเนี่ย หลงทาง หมุนไปผิดทาง พัดลมอย่างเดียว ถ้าไม่เปิดพัดลมก็อยู่ไม่ได้ค่ะร้อนจัด ร้อนมากๆเลยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สองลูก จะเข้าบ้านแล้วทำงานแล้วนะ วันนี้ ใช้ห้าใบต่อครั้ง เห็นไหมคะ พัดลมอย่างเดียว ถ้าไม่เปิดพัดลมก็อยู่ไม่ได้ค่ะร้อนจัด ร้อนมากๆเลยนะคะ ใช่ร่มเงาของ จะกลับบ้านแล้ว ขากลับนี่แดดส่องค่ะแดดขึ้นสูง น่าเดินไปแป๊บเดียวนะเนี่ย ต้นมะกอกค่ะ เพื่อนๆ เข้า นี่ต้นมะกอกนะคะ ร่มเงาเขาสวยมาก เย็น ใบหนา ใบหนามากเดินไปแป๊บเดียวนะแดด เหงื่อออกไม่ต้องออกกำลังกายเลยเหงื่อก็ออก กลับบ้านแล้วจ้า ได้แล้ว ต้นมะกอกค่ะ เพื่อนๆ เข้าผูกไว้ข้างๆ เข้าบ้านแล้ว ต้นมะกอก ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีไอ้หน้าอยู่ข้างๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้นมะกอกค่ะ เพื่อนๆ กองเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย หมุนไปผิดทางเห็นไหมคะ อากาศพอเข้าบ้านก็ อากาศร้อน ได้มาละได้มา ได้มาแล้ว ใช่ร่มเงาของ สองลูก จะเข้าบ้านแล้วทำงานแล้วนะ วันนี้ทำงานแล้วไม่ทำไม่ได้แล้ว หมุนไปผิดทางเห็นไหมคะ อากาศพอเข้าบ้านก็ อากาศร้อน ต้นมะกอก ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีหน้าอยู่ข้างๆ หลงทาง หมุนไปผิดทาง หลงทาง หมุนไปผิดทาง จะกลับบ้านแล้ว ขากลับนี่แดดส่องค่ะแดดขึ้นสูง น่าเดินไปแป๊บเดียวนะเนี่ย คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้นมะกอกค่ะ เพื่อนๆ หลงทาง หมุนไปผิดทางใช่ไหม งานเยอะ ไม่ได้ทำหลายวัน งานก็กองเต็มเลย กลับบ้านแล้วจ้า ได้แล้ว หมุนไปผิดทางเห็นไหมคะ อากาศพอเข้าบ้านก็ อากาศร้อน หมุนไปผิดทางเห็นไหมคะ อากาศพอเข้าบ้านก็ อากาศร้อน ต้นมะกอกค่ะ เพื่อนๆ ทำงานแล้วไม่ทำไม่ได้แล้ว ต้นมะกอก ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีหน้าอยู่ข้างๆ โอ้ยถ้าเข้ามาในบ้านก็ต้องพัดลม โอ้ยถ้าเข้ามาในบ้านก็ต้องพัดลมเดินไปแป๊บเดียวนะแดด เหงื่อออกไม่ต้องออกกำลังกายเลยเหงื่อก็ออก ใช้ห้าใบต่อครั้ง เห็นไหมคะ ทำซะหน่อย งานเยอะ ไม่ได้ทำหลายวัน งานก็กองเต็มเลย เนาะ ไม่ต้องออกกำลังกายเลยเหงื่อก็ออกแล้ว ทำซะหน่อย งานเยอะ ไม่ได้ทำ